สวัสดีค่ะทุกๆคน นี่ค่ะ วันนี้เราเดินมาถึง Feuerwehr แล้วนะคะ หรือว่าสถานีดับเพลิงของที่นี่นะคะ เขาจะเรียกว่าFeuerwehr Schwarzbach-Laufen นะคะ เป็นของในหมู่บ้านนี้หรืออำเภอนี้นะคะ ดูนะคะ นี่นะคะ สถานีดับเพลิงเขาและนี่ก็จะเป็นหัว น่าจะเป็นหัวจ่ายเขานะคะ หัวจ่ายน้ำหรือเปล่าเอ่ย น่าจะใช่นะคะ เนี่ยค่ะ อันแดงๆ น่าจะเหมือนของบ้านเรานะคะ ดูนะคะ ลักษณะรอบๆเขา ดูค่ะ ดูใกล้ๆชัดๆนะคะ นี่ค่ะ จ่ายได้3ทางนะคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ ดูบรรยากาศรอบๆดูนะดูต้นกล้วยค่ะ เขามีต้นกล้วยด้วยนะคะ ต้นกล้วย มีหน่ออยู่2ต้น 3ต้นนะคะ มีหน่ออยู่2หน่อค่ะ นะคะ แล้วก็มีลูกนะคะ เขาไม่ได้ตัดปีออกนะคะ นะคะ ก็เลยไม่เห็นลูกนะคะ นี่นะคะ วันนี้เราก็มากับพี่ชายคุณสามีนะคะ เดี๋ยวคุณสามีจะขับรถมารับ คุณสามีไม่สามารถเดินป่าได้นานๆนะคะ เขาไม่สบายค่ะ ผ่าตัดหัวเข่ามา นี่นะคะ รถสถานีดับเพลิงดูนะคะ มีรถหลายคันนะคะ ดูนะคะ นี่ค่ะ ข้างใน คุณสามีกับพี่ชายก็เป็นอาสาดับเพลิงนะคะ นี่ค่ะ เราก็เลยมีโอกาสได้มาถ่ายนะคะ นี่ค่ะ นะคะ สถานที่เขา รถดับเพลิง ก็จะ นี่นะคะไปเดินดูรอบๆกันค่ะ นี่นะคะ ข้างนอกก็จะมีที่นั่ง ก็จะมีที่ตัวนี้ไม่ใช่กระทะใบบัวบ้านเรานะคะ ก็จะเป็นแบบเขาจะก่อไฟในนี้นะคะ แล้วก็ย่างบาร์บีคิวกินกันค่ะ แต่ว่ามันเก่าแล้วนะคะ เขาเลยไม่ใช้ เลยมากลายเป็นที่เขี่ยบุหรี่ เป็นถังขยะไป นู่นค่ะ เตาบาร์บีคิวเขา แล้วก็มีไม้นะคะ บรรยากาศรอบนอกค่ะ วันนี้มีแดดบรรยากาศดีค่ะ ดูนะคะ นี่มีที่นั่ง มีที่นั่งเล่นสบายๆค่ะ ดูรอบๆกันค่ะ นี่ก็จะเป็นด้านหลังนะคะ ที่เรามา ก็จะมีรถเก่าจอด รถที่เขาไม่ได้ใช้แล้วนะคะ เขาเอาแผ่นป้ายทะเบียนออกหมดแล้วนะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นหญ้าที่เขาเก็บไว้สำหรับหน้าหนาวนะคะ เอาไว้ให้วัวกินหน้าหนาว ให้ม้า ให้แพะให้แกะกินนะคะ ดูค่ะ เขาก็จะเก็บแล้วก็แรปพลาสติกไว้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ค่ะ อุ้ยดูเมฆตัวนั้นสิค่ะ เหมือนฝนจะตกเลย ดูค่ะ นี่ค่ะ เขาก็จะมีสวน มีกระถางต้นไม้เล็กๆ สวนหย่อมน้อยๆนะคะ โอเคค่ะ ไปค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย